สวัสดีครับวันนี้ก็มาติดตามชม ต้นทุเรียนของน้องเหมียวพาเที่ยวนะครับ หลังจากที่ผ่านไปห้าเดือนนะครับที่ใช้ระบบการค้นหารากตอนนี้ก็ เข้าสู่ฤดูแล้งนะครับก็กำลังเจริญเติบโต ไปก็กำลังเขียวนะครับก็รอติดตามต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้เมื่อวานนี้นะครับก็เจอพายุฝนสำหรับสวนน้องเหมียวพาเที่ยวนะครับต้นไม้ก็ได้รับต้นไม้ต้นกล้วยได้รับความเสียหายนะครับอันนี้ก็เป็นต้นทุเรียนนะครับอีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็อายุจะสี่ปีแล้ว ก็ได้ขนาดนี้นะครับผ่านแล้งมา โชคดีที่ไม่ตายนะครับก็คอยติดตามต่อไป อันนี้คือสภาพ นะครับต้นกล้วยนะครับที่ได้รับความเสียหายนะครับต้นทุเรียนนะครับ อันนี้คือต้นกล้วยนะครับอันนี้ก็มาดูนะครับทุเรียนต้นนี้ก็ อายุหกเดือนนะครับต้นทุเรียนต้นนี้ปลูกแทน นะครับต้น อันนี้คือกล้วยที่ได้รับความเสียหายนะครับ จากพายุฝนเมื่อวานนี้นะครับวันนี้ก็โชคดีหน่อยนะครับก็คงจะแก่คงจะตัดได้แล้ว นะครับแล้วก็นี่คือนะครับอีกต้นหนึ่งนะครับทุเรียน ตอนนี้ก็ปลูกเดือนตุลาคมนะครับอายุก็ ห้าหก เดือนนะครับก็คอยติดตามต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับสวนน้องหมีพาเที่ยววันนี้ก็ขอ นำเสนอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามชมครับ